สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามารู้จักกับแคมป์ที่
อุ้ย ทองพูนครับ
อันนี้เป็นเป็นแคมป์ที่แบบว่าเอาไว้ลานกางเต็นท์เนาะ มีอะไรบ้างนะคะ คุณอีทเป็นเจ้าของนะ
ครับ
ถ้าใครมากางเต็นท์ที่เขาใหญ่นะ ก็อย่าลืมมาทองพูนแคมป์ ราคาเป็นไงบ้างเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
ครับก็ถ้าลูกค้าไม่ได้เอาเต็นท์มาเองครับก็จะเสียค่าใช้จ่ายคนละสองร้อยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีเนื้อย่างครับ
เนื้อย่าง
ครับ เนื้อย่างบริการครับสั่งได้ครับ
อ๋อ ปิ้งย่างอะไรเงี้ยอ๋อ
ปิ้งย่างปิ้งย่างก็จะให้เอาเตาถ่านนะครับครับพวกไฟฟ้าก็ไม่ให้ใช้แต่แอร์แอร์ก็คิดเพิ่มคนละสองร้อยครับมีแอร์มาได้ครับ
อ๋อ ที่นี่เขามีกางเต็นท์ให้ไหมคะ แบบแบบว่า
กลาง
มีมีบริการเต็นท์ให้เลยใช่ไหม
มีบริการเต็นท์ครับเริ่มก็เริ่มตั้งแต่เต็นท์นอนสองคนนอนสี่คนนอนห้าคนถึงนอนแปดคนครับครับไซส์ก็ใหญ่ขึ้น
อ๋อถ้าสองคนนี้เท่าไหร่คะ
สองคนนี่ก็สามร้อยครับเต็นท์
สามร้อยถ้าแปดคนนี้เท่าไหร่
ครับ แปดคนน่าจะหกร้อยครับ
หกร้อยบาท
ครับเต็นท์ใหญ่ครับ
ไม่แพงมากันเลยนะคะ นี่ที่นี่อยู่อยู่อ่าอยู่ตรงไหนของปากช่องเขาใหญ่บอกทางมาหน่อยเลย
อยู่นะครับก็ถ้าวิ่งขึ้นมาจากโคราชก็ขึ้นยูเทิร์นมา
ยูเทิร์น
ครับก็จะมาเจอสามแยกไฟแดงก็ยูเทิร์นกลับมาครับก็จะมามาเจอร้านโปรแม็ก
อ่า โปรแม็ก
โปรแม็กครับแล้วก็ชิดชิดซ้ายไว้นะครับเพราะ
ค่ะ
ถ้าถ้าขึ้นถ้าขึ้นสะพานไปก็จะเลยไปขึ้นไปทางเขาใหญ่ครับชิดซ้ายไว้
อืม ชิดซ้ายไว้
ครับก็จะมีโรงน้ำดื่มเทมก็ลงลงมอมาครับ
อ๋อ แต่ว่าป้ายก็จะมีป้ายให้ให้เลี้ยวเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเดี๋ยวป้ายจะครับมันจะมีไฟลงมาครับ
นี่ต้องต้องมานี่
ชื่อทองพูนแคมป์
ชื่อ ทองพูนแคมป์คาเฟ่ครับ
คือคือป้ายป้ายเข้าใหญ่มาก <laughs> แล้วสวยมากนะคะ
<laughs>
ทองพูนนี่คือชื่อของ
ของยายครับ
ของคุณยายของคุณอีท
ยายทวด ครับ
นะคุณอีทนี่ก็เห็นอย่างนี้นี่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเด้อเออ <laughs> มาคุยกับคุณอีทได้
ค่อยค่อยๆตอบ กันเองกันเอง
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะร้านกาแฟชื่อร้านอะไรนะ
<laughs> ก็ทองพูนคาเฟ่เหมือนกันครับ
ทองพูนคาเฟ่เก๋มากคือเขาเขาดีไซน์เองอะดีไซน์เองปะ
ดีไซน์เองครับ
โอ้โหบอกว่าเก่งเก่งมากเลยอะทำคือคืองานฝีมืองานแบบว่าเอ่องานงานบ้านเขาเรียกอะไรอะ
ค่อยๆค่อยๆทำกัน
loft เหรอหรือว่ายังไงเขาเรียก
ก็มีมีล้อครับแล้วก็มีงานไม้งานงานครับก็ช่างทำกันเองครับนี่ครับกำลังทำ
อ่าเนี่ย
สนามเด็กเล่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก็มานะแวะมานะมาที่เอ่อทองพูนแคมป์หาใน Facebook ก็มีนะคะ ลองลอง search ดูเนาะนะก็มาเที่ยวกันแล้วก็มาเจอหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ก็คือเจ้าของรีสอร์ทเด้อ
<laughs> ใช่คนสวนคนสวน <laughs> คนสวน
<laughs> นะคะโอเค เดี๋ยวพาไปดูรอบ
ครับไป
ๆค่ะ
ลานกางเต็นท์เลยครับ
ไปลานกางเต็นท์อันนี้อยู่ที่ทองพูนแคมป์นะคะ เขาใหญ่นะ ใครใครอยากมากางเต็นท์ซึ่งราคาไม่แพงเลยสองร้อยบาท อ่า ใครมาเขาใหญ่นะ แวะเขาใหญ่ก็ search หาใน Facebook ได้ทองพูนแคมป์นะคะ อ่า ตรงไหนบ้างที่กางเต็นท์ได้
ใต้ต้นกา
ใต้ต้นกำปู
ใต้ช่องครับช่วงกลางวันครับ
อ๋อ ได้ ได้ได้หลายเต็นท์ไหมเนี่ย ประมาณ
สองร้อยสองร้อยคน
สองร้อยคน โอ้โห เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเยอะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเต็มนะครับถ้าเต็ม
ถ้าเต็มใช่ไหม เนี่ยก็คือเนื้อที่สิบห้าไร่นะคะทุกคน <laughs> นี่แล้วแล้วก็นี่เดี๋ยวพาไปดูน้ำที่มาจากเขาใหญ่นะ อ่า ไหลลงลำตะคองใช่ไหมเนาะ อุ้ยสวยยัง โอ้ นี่ดูสิทุกคน <laughs> น่าล่องแก่งจังเลยอ่ะ
ล่องแก่งได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมแต่มัน
แก่งอันนี้ไม่แรงครับ
แต่ไม่มี เรามีเรือไหม ไม่มีใช่ไหม
มีเรือให้หน้าหนาว
มีเรือให้หน้าหนาวด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
น้ำแรง
นี่ไง นี่คือใครอยากที่จะกางเต็นท์นะ ก็มีลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากล่องแก่งก็มี มีน้ำ แต่ว่าน้ำก็แบบว่าประมาณเนี้ย ไม่ ไม่ได้แรงมากนะ เออ ก็มีตีโค้งนะ กลางๆ ไม่ถึงกับแรงมาก บรรยากาศดีจังเลยทุกคน <laughs> วันนี้พาเที่ยวนะคะ อ่า พาเที่ยวเขาใหญ่นะ แล้วช่วงเทศกาลเนี่ย เขาจะเริ่มประมาณเมื่อไหร่อะคะ
ตุลาครับ
ตุลา
ตุลาจะเริ่ม อ่า เดือน ตุลาประเทศเตรียมออกกลางเต็นท์กันครับ
อ๋อ
ช่วงหน้าหนาวถ้าหน้าฝนก็จะ ขึ้นอยู่บ้านอยู่บ้านกัน
อ๋อ อืม นี่ เห็นไหมทุกคนนี่คือสายน้ำที่แบบว่า ไหลอยู่ใน อ่า ทองพูนแคมป์นะคะ โอ้ยนี่ถ้ากางเต็นท์แถวนี้เราก็จะแบบว่าได้ได้ชมวิว
เช้าเช้าแดดลง
เออ ใช่ไหม โอ้เนี่ยธรรมชาติมากเลยสวยงามนะคะ นี่ ยังไม่รู้จะไปกางเต็นท์ที่ไหนนะคะ มานี่เลยนะ ทองพูนแคมป์นะ search ใน Facebook ก็ขึ้นแล้ว <laughs> นะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก นะคะ มาเป็นครอบครัวก็ได้ ก็ อยู่ห่างจาก ตัวอำเภอประมาณกี่กิโลอะคะ ตัวอำเภอปากช่อง
ครับแปดกิโลครับ
แปดโลก็ไม่ไม่ไกลนะ
ครับใช่ครับ
อยากไปเที่ยวก็คือขับรถเข้าเข้าไปกินข้าวในอำเภอใช่ไหม แล้วก็
อยู่หลังหลังบิ๊กซีครับ
หลังบิ๊กซี
ครับ
อ๋อ หลังบิ๊กซีปากช่อง โอเค
สาขาก็มีเซเว่น
เอาค่ะ ปากทางมีเซเว่นด้วย
ครับก็มี เซเว่นส่งมี Grab
อ้าวมีแก๊ปด้วย
อ่า ใช่ Grab ส่ง foodpanda ส่งครับเซเว่นส่งครับ
โอ้เรียกว่ามาปิ้งย่างเออมา
ครับ พักผ่อนสบายครบครับครบเลยครับครบเลยครบจริงครบจริง
นอน <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะคะ
ไม่ต้องอดเลยครับ
นอนนอนป่ามีแก๊ปมาส่ง
ใช่
อาหารได้ด้วยนะ
ใช่ครับป่าปากทางครับมีเซเว่นด้วยครับ
<laughs> ป่ายังไงนะเนี่ย
ป่าในเมืองอันนี้ป่าในเมืองจริงๆครับ
<laughs> นะก็เนี่ย
เมืองเลย
แล้วมีร้านกาแฟเก๋มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูร้านกาแฟนะ ซึ่งคุณอีทเนี่ยเป็นคนดีไซน์เองหมดเลยทุกอย่างทุกสิ่งอย่างในนี้ <laughs> วันนี้มีอ่าสวัสดีค่ะ มองไม่เห็นนะว่าใครนะ ไม่ได้ทักนะ เอาวันนี้พามาเที่ยวลานกางเต็นท์นะคะ ทองพูนแคมป์เออสวยงามบรรยากาศนะ เนี่ย พาดูพาดูเนี่ย
น้ำสีน้ำตาลหน่อย
โอ้น้ำแต่ อันนี้คือน้ำเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ฝนตกครับ
ฝนตกนะ มันก็จะแดงแดงหน่อย
เขาใหญ่ตก แดงๆหน่อยหน้าฝน
ใช่
ถ้าหน้าหนาวจะไม่สีครับ
ค่ะหน้าหนาวจะใสใช่ไหมคะ
ครับผมน้ำมา
อ๋อ โอเค เหรอ ใช้เวลากี่ปีอะ สองสามปี อุ้ยได้ขนาดนี้เก่งมาก ค่ะพาทัวร์อันนี้อันนี้อันนี้โต๊ะเก้าอี้นี่คือแบบว่า ไปหามาจากไหนเนี่ย
ทำไมครับซื้อไม้มา
ทำเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ได้สวยมาก
ไม่ไม่มันเหมือนมันเหมือนของเก่าไง
ครับ
เออ เหมือนเหมือนเราไปซื้อของเก่ามา
ยุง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 ใหญ่
อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะคะ สำหรับคนชอบของเก่าเก็บ อันนี้ก็เป็นเป็นช่างที่ กำลังอันอันอันนี้ทำอะไรอะคะ
สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่น
ครับ
อ๋อ เออเพิ่งเห็นนะว่า
บ้านเด็กครับเขาเรียกครับบ้านเด็ก
บ้านเด็ก
ครับ
ใครมีเด็กมีลูกมีหลานพามากางเต็นท์เนาะเพราะที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าสนามเด็กเล่น แต่ว่าเขาออกแบบเก๋มาก นี่นะออกเหล็กกันเลย ดูดิ ดูงานดูงานประดิษฐ์ประดอยงานคราฟต์มากเลยอะ
โบราณโบราณเป็นสังกะสีโบราณ
เออ แต่อันนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าว ยุ้งข้าว
ของยายครับ
เดิมๆเลยใช่ไหมยุ้งของคุณยายทองพูน
ครับ
อืม นี่นะคะ ใครชอบของเก่าๆก็มาดูที่นี่
เก่าครับ
นะ มีกีตาร์ไม้ด้วยแหละ
กีตาร์ไม้ใช่
<laughs> มันเล่นได้ไหมเนี่ยมันเล่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ เขียนได้
อันนี้ อันนี้เหมือนเป็น เป็น ไม่ใช่เหมือนเหมือนเอาไว้ ดนตรีสดหรือเปล่า ใช่จริงๆ แล้วก็มีลานให้คนมานั่งดูได้นี่ เออ
เออ
นั่งนั่งเกากีตาร์น้องแนงน้องแนงอันนี้เป็นจักรยานเก่านะคะ
นั่งกับกีตาร์ได้เนาะ
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยหรือเปล่า
โอ้นี่ก็นานนานนะครับ นานนานนะครับ
<laughs> นานมาก
นานมาก
อ่า บริเวณทั้งหมดนี่กี่ไร่อะ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่นะคะ โอ้ ไม่ใช่เยอะ ไม่ใช่เล่นนะ แล้วเขาดีไซน์เก๋ไก๋มาก บรรยากาศคือเก๋มาก อยากให้มาเห็นกันนะคะ ลานกางเต็นท์เนี่ย
เมื่อก่อนย้ายปลูกผักเขาใช้บันไดเนี่ยครับ
อืม อันนี้เป็น
ตักน้
อันนี้เป็นน้ำจากแม่น้ำลำตะคองนะคะคลอง
ำจากเขาใหญ่
จากเขาใหญ่นะ จากเขาใหญ่ไหลลง
ลำตะคอง
ลำตะคอง อ่า เนี่ยถ้ามาก็จะได้เห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนะ
นี่น้ำแดงหน่อย ครับ
สะพาน สะพานนี้คือเก่าๆเดิมๆเลย
เก่าครับ ครับครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่
โอ้ สะพานนี้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ไม้แบบเก่าๆ แล้วเขาก็มี มีการดีไซน์ต้นมงต้นไม้ต้น ต้นอะไร เฟิร์นเหรอ
เปิด
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับคาเฟ่
เฟ่
อ่า มีขายอาหารด้วยไหมหรือว่ากาแฟอย่างเดียว
กาแฟอย่างเดียว
อ๋อ นี่นะคะ สังเกตดูนะ อ่า แชนเดเลียเขาคือสุ่มไก่
ซุปไก่ครับซุปไก่ชน ของแท้ซุปไก่ชน
<laughs> เออ สวยงามเออ
ซุปไก่ชน
นี่คือแชนเดเลียของที่นี่นะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เก๋ไก๋มากเลยทีเดียว
ซุปไก่ชน
นี่คือทองพูนแคมป์นะคะ แคมป์ในการ อ่า อะไรนะ กางเต็นท์ <laughs> ลานกางเต็นท์เขาใหญ่
ลานกลางเต็นท์
อ่า นะ อ่า แล้วก็มาเที่ยวนะคะ ก็จะได้เจอคุณอีทนะคะ คุณอีทนะ ก็มาทักทายกันได้นะ อ่า คราวหน้าพาไปเที่ยวที่อื่นก็ อ่า ติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ